มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปส่องบ้านของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตำแหน่งตัวเซต ขวัญใจคนไทยอีกคนหนึ่ง อย่างคุณนุศราต้อมคำนั่นเองค่ะ สำหรับคุณนุศรา เธอเป็นมือเซตประวัติศาสตร์ทีมชาติไทย หลังประกาศข่าวหกเซียนตบสาวไทย พร้อมใจกันอำลาวงการ หลังร่วมเล่นกันมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีซึ่งเขาได้ออกมาอำลาสนาม หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินี ประเทศอิตาลี ทำเอาเหล่าแฟนๆวอลเลย์บอลถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว วันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมบ้านและโคกหนองนารูปหัวใจของเธอ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเธอนั้นเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่โต หมู่บ้านไลฟ์บางกอกบลูวาร์ด รามอินทรา หกสิบห้า เมื่อครั้งทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ยังมีเพื่อนๆนักกีฬามาร่วมแสดงความยินดี มุมประจำของบ้านเราจะเห็นผ่านทางอินสตาแกรมของเธอ นั่นก็คือห้องรับประทานอาหาร เป็นชุดโต๊ะเก้าอี้แบบไม้ พร้อมโคมไฟสุดเท่ เข้ากันดีเลยทีเดียว จัดได้สวยงามเรียบง่าย และเราจะเห็นเธอดูแลสุขภาพออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ เธอเป็นหนึ่งในมือเซตที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับคนไทยในหลายรายการ และเป็นหนึ่งในนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ได้เล่นวอลเลย์บอลหญิงอาชีพในต่างประเทศ ทั้งยังเป็นบุคคลต้นแบบของฮารุกะมิยาชิตะ ซึ่งเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นด้วย นอกจากนี้เธอยังมีโคกหนองนาวิวภูเขา ดูบรรยากาศดีมาก มีทั้งสวนผักปลอดสารพิษ เมื่อก่อนเธอซื้อที่ดินผืนนี้ไว้ เพื่อที่จะสร้างบ้านพักส่วนตัว เวลาที่เหน็ดเหนื่อยจากงานจะได้มีบ้านพักที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ แต่พอได้เรียนรู้เกี่ยวกับโคกหนองนา เธอจึงได้นำมาปรับใช้ ใช้ที่ดินผืนนี้ให้เป็นประโยชน์ เป็นแหล่งอาหารสำหรับตัวเองและครอบครัว แบ่งปันให้คนรอบข้างรวมไปถึงช่วยเหลือชุมชนให้พึ่งพาตัวเองได้ด้วย เป็นนักวอลเลย์บอลที่เป็นไอดอลของใครหลายๆคน มีบ้านสวยหลังงาม ทั้งยังหันมาทำการเกษตร เพื่อเป็นแหล่งอาหาร สุดยอดจริงๆเลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ